ครับ สวัสดีครับ ผมอ้วนคนกับดินนะครับ ก็ต้องยอมรับก่อนนะครับว่าเป็นเวลาค่อนข้างจะเมินนักแกนะครับ ตี้อ้วนบ่ได้มาทำคลิปนะครับ ก็เนื่องจากว่า เอ๊ะ เจอปัญหานะครับ ก็หลายๆ เรื่องอยู่นะครับ ในเรื่องของด้านการท่องเที่ยวก็พยายามปรับแล้วนะครับ มันก็ยังบ่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นนะครับ ก็เลย เอ๊ะ ต้องยอมรับว่าใช้ชีวิตแบบบ่ฮู้จะไปเริ่มต้นหรือว่าทำอย่างใดดีนะครับ จ๋นแบบไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วนะครับ ผมก็ลองเริ่มมาทำคลิปนะครับ แหมรอบนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ เอ๊ะ ถ้าปี้ๆ เปื้อนๆ ได้เห็นแล้วก็อาจจะเกิดนะครับว่า เอ๊ะ ได้เห็นสภาพความเป๋นอยู่ของปี้น้องอำเภอป๊าวเนี่ยครับ ตี้บ้านหลวง ตำบลหลวงคอน อำเภอป๊าว จังหวัดเจียงใหม่นะครับ ในเรื่องของวิถีแบบธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะเกิดแรงบันดาลใจหรือว่าอยากจะ เอ๊ะ มาเที่ยวมาแอ่วอย่างเงี้ยนะครับ ตี้อำเภอป๊าวนะครับ ก็น่าจะเป๋นแหมช่องทางนึ่ง ก็เลยว่า เอ๊ะ ไหนๆ ก็ไหนๆ นะครับ วันนี้ก็เลยเก็บบรรยากาศนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของท้องทุ่งนาของปี้น้องตำบลหลวงคอน อำเภอป๊าว จังหวัดเจียงใหม่อะนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็อย่างตี้ฮู้นะครับเนาะ หลักๆ ก็จะทำในเรื่องของที่พักโฮมสเตย์ เรื่องของการนำเที่ยวนะครับ แต่ในเรื่องของสถานการณ์โควิด อย่างตี้เฮาฮู้นะครับ ก็หลายๆ ที่ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ส่วนตั๋วของผมแล้วเนี่ย ก็ยังนะครับ ยังบ่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ ก็ใจ๊ชีวิตแบบสเปเหระไปเรื่อยนะครับ ไปเซาะฮับจ้างพ่องหยังพ่องนะครับ ตอนนี้ก็คิดว่าจะกลับปิ๊กมาในเรื่องของโฟกัสในเรื่องของการท่องเที่ยวแหมครั้งนึ่งนะครับ ก็เป๋นก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋นะครับ หื้อกั๋นและกั๋นแล้วกั๋นนะครับ สำหรับปี้น้องตี้ทำเรื่องที่พักโฮมสเตย์ และตี้มีลูกค้าก็ยินดีตวยนะครับ สำหรับท่านที่ยังบ่มีลูกค้าเตื้อนะครับ ก็เหมือนกับอ้วนนะครับ ก็พยายามปรับปรุงไปอะหยังนะครับ คิดโปรแกรมการท่องเที่ยวใหม่ๆ ออกมานะครับ เพื่อที่จะหื้อผู้คนนะครับได้มาสัมผัสในรูปแบบของแต่ละท้องที่นะครับ ว่า เอ๊ะ เป๋นแบบไหนอย่างใดอะนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย อ้วนก็คงจะเก็บบรรยากาศประมาณนี้ก่อนนะครับ ว่ามันยังมีแหมวิถีนึ่งตี้แบบอยากจะมาสัมผัสกับในเรื่องของท้องทุ่งนา ในเรื่องของธรรมชาติ ธรรมชาติประมาณนี้อะนะครับ ก็อาจจะหื้อแรงบันดาลใจ๋หรือว่าหื้อก๋ำลังอกก๋ำลังใจ๋กั๋นแล้วกั๋นนะครับ ซึ่งกั๋นและกั๋นกั๋นแล้วกั๋นนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ อ้วนก็คงจะยุติการทำคลิปไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ กับทุกๆ ท่านเลยนะครับ ที่ช่วยติดตามช่อง YouTube ของอ้วนนะครับ แล้วก็ติดตามในเรื่องของในเพจของคนกับดินโฮมสเตย์นะครับ ผมอ้วนคนกับดินขอบคุณนักๆ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ